ก็สวัสดีครับกับผมโฮเทลสรติกอโฮเทลเดลต้าอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ออกอากาศที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ นะฮะก็นำมาเขาดาวนะครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ขณะนี้ก็เวลา นะครับ ยี่สิบสามสี่หก แล้วครับผมใกล้มาทุกขณะขณะแล้วนะครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่มาเขาดาวด้วยกันนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปคิดสิ่งใดขอความมุ่งมั่นปรารถนาคิดแต่สิ่งดีๆเงินทองหลั่งมาเทมาเหมือนแม่น้ำคงคาไม่ขาดสายไหลเข้าสู่กระเป๋าเงินท่านให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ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  ครับ ครับ ครับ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  โอเคนะครับผม ครับ ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ ครับครับครับเตรียมความพร้อมกันครับผมครับครับสวัสดีครับ ครับ ครับก็ลายๆของ Hotel ออกของ Echo to Five Hotel X-ray Papa นะครับมาจากเชียงใหม่ นะครับมาเขาดาวที่จังหวัดหนองคายนะครับผมนะพักโรงแรมอยู่ข้างๆริมโขงนะครับผมนะฮะตอนนี้เขาจะเตรียมเขาดาวกันนะครับมากับ เอ็กซ์ วาย แอล นั่นเองนะครับ นะฮะ ก็สถานีบ้านผือทีวีนิวนะครับ ก็ อยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับออกอากาศนะทุกเช้าทุกเย็น ช่วงเช้าก็ แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับรายการเพลง นะครับ นะฮะสบายสบายตามสไตล์ดีเจเจเอเรดิโอนั่นเองนะครับก็ดำเนินรายการโดย นี่นะครับผม นะฮะดีเจเจเอเรดิโอนั่นเองนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ครับมาปีนี้ก็ เป็นปี ก็ แห่งมีความสุขนะครับ ปีหน้าก็จะมีความสุขเช่นกันนะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ ส่งท้ายปีเก่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้อนรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นั่นเองนะครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามสี่สิบแปด แล้วครับผมนะฮะใกล้มาทุกขณะแล้วนะครับ นะฮะ ก็ ยังไงมิตรรักแฟนเพลง แล้วก็ชาวอำเภอบ้านผืออำเภอใกล้เคียงทั่วประเทศนะครับมาเขาดาวพร้อมๆกันนะครับผม เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ครอบครัวของท่านนะครับ นะฮะ ก็ปีนี้ เป็นปีนะครับเป็นปีมงคลนะครับปีหน้าก็เป็นปีมงคล ปีต่อๆไปก็เป็นปีมงคลนะครับผมนะฮะ แม่ทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมนะดีเจเจเอก็ เอ่อ ก็จะเสี่ยงโชคหน่อยครับ คงจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับปีสองห้า นะหกเก้านั่นนะครับผม <laughs> สาธุว่ากัน นะครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามสี่เก้า แล้วนะครับผมนะยี่สิบสามสี่เก้า แล้ว แหมลุ้นลุ้นลุ้นก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ขอบคุณ Echo to Five นะครับสถานี Echo Ring Echo to Five Mike Delta หนึ่งสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศตั้งแต่ตีสามถึงเที่ยงคืนทุกๆวันในยามเทศกาลปีใหม่นะครับ ที่ standby อยู่ Hotel Sierra Three Golf Hotel Delta standby อยู่นะครับผมแล้วก็โฮอ่าแล้วก็ Echo ทู โฟร์ Charlie Papa นะครับ repeater จังหวัดหนองคายบนความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หกสองห้า เมกะเฮิรตซ์ duplex ลบหกร้อยนะครับผู้ดูแลก็แอดมินก็ Hotel Sierra Four Oscar Whiskey Alpha นั่นเองผู้ดูแลนะครับอา repeater จังหวัดหนองคายผมก็ standby อยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เพื่อนสมาชิก เชียงใหม่นะครับมานะครับท่าน Echo Two Five Hotel X-ray Papa นะครับมาเที่ยวจังหวัด หนองคาย อยู่ใกล้ๆริมโขงมากับ เอ็กซ์ วาย แอล นะครับ อ่ามาเขาดาวกันกับหลงไหลเสน่หานะครับผมที่แถวแถวริมริมโขงนะครับดูไปแล้วก็เห็นประเทศเพื่อนบ้านเปิดไฟสวยงามก็ว่าอย่างนั้นไม่ไม่แพ้กันนะครับผมจากฝั่งไทยเรานะครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามห้าหนึ่ง แล้วครับผม อ่า อีกเก้านาที นะครับ อ่าเราจะได้เขาดาวกัน นะครับอ่ะก็ นะครับ เดี๋ยวทักทายก่อน ท่าน Echo Two Five อ่า Hotel X-ray Papa Hotel Sierra Golf Hotel Delta
ครับท่านตอบครับ
ครับใกล้จะถึงแล้วนะครับผมนะเวลา ยี่สิบสาม ห้าสอง แล้วนะครับ อีก แปด นาทีนะครับผม ตอนนี้ก็ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ <laughs> อ่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเพื่อน Facebook ก็สวัสดเครือพิมายนะครับสอเสือวอแหวนสระอาทอทหาร เครือก็เครือญาตินะครับ พิก็พิมายนะครับผม เข้าไปดูได้เลยครับผมถ่ายทอดสดดู ใน YouTube ก็บ้านผือทีวีนิวนะครับ เพจ Facebook ก็บ้านผือทีวีนิวนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับรับทราบครับท่านครับ สวนเครือพิมายถูกต้องนะครับ แต่ผมเดี๋ยวสักครู่นึงจะออกกำลังพิมพ์ครับ ขอข้อความใหม่ครับ ขอข้อความอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
สวัสดเครือพิมายครับ สอเสือวอแหวนสระอาทอทหารครับ เครือก็เครือญาตินี่แหละครับ เครือพิมาย ครับ เห็นหรือยังครับ
เอ่อเป็นรูปใดนะครับ สวัสดิ์เครือพิมายเท่าสวัสดิ์เครือพิมาย เป็นรูปที่ อ๋อ ใส่เสื้อสีฟ้าถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
รับทราบครับ ตัวไฟ เอฟ พี แอดเพิ่มเพื่อนแล้วครับ
อ่าเข้าไปดูเลย มันจะมีเพจอยู่นะครับ เพจบ้านผือทีวีนิวนั่นแหละครับผม เข้าไปได้เลยครับผม อ่ะ แล้วเตรียมตัวก่อนครับ เหลืออีก อ่า กี่นาทีเนี่ย ประมาณหกนาทีครับผม อ่ะ ยังไงก็คิวยูเจ็ดสิบสามครับ เราจะมาเขาดาวด้วยกันครับ
ครับท่านขอบพระคุณครับด้วยความขอบพระคุณครับ เอช เอส ทรี จี เอส ดี ครับสุไฟ เอ พี ครับ ขอบคุณท่านครับ
ครับ คิวยูเจ็ดสิบสาม อ่ะ เหลือหกนาทีแล้วนะครับผม นะครับ อ่ะ ว่ากันไปนะครับ นะครับผม ขณะนี้ก็เวลาก็เหลือ ยี่สิบสามห้าสี่ นะครับผมในช่วงนี้ก็จะได้จะได้มาเค้าดาวกันนะครับนะนะครับเวลาก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆอ่ายี่สิบสามห้าห้าแล้วครับผมยี่สิบสามห้าห้าแล้วนะครับใกล้จะ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม เพื่อต้อนรับ นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสามห้าห้า นะครับ นะใกล้แล้ว นะครับ เหลือ ห้า นาทีนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ ฉลองกันนะครับ อ่าสวัสดีปีใหม่ไทยเรานะครับผม นะฮะ อ่ากับ อีกห้านาทีนะครับผมใจจดใจจ่อนะห้านาทีนี้นานนานนะว่าอย่างนั้นนะครับ นะ อ่า <laughs> นะครับ ก็ เพื่อนเพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นนะครับจังหวัดหนองคายแล้วก็สถานีเอ็กโคลิงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผมอ่ะร่วมมาเคาน์ดาวน์กันนะครับขณะนี้ก็เวลา ยี่สิบสามห้าหก นะครับผมนะยี่สิบสามห้าหก แล้วนะครับ ก็พร้อมกันนะครับ Echo to Five นะครับ Hotel X-ray Papa นะครับจากเพื่อนสมาชิกจากเชียงใหม่นะครับมา อ่าเขาดาวที่จังหวัดหนองคายนะครับผมอ่าตรงนี้ก็อยู่ในสายอยู่นะครับ อยู่ในคลื่นความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หกหกสองห้า เมกะเฮิรตซ์ดูเพกลบหกร้อยนั่นเองนะครับ ครับขณะนี้เวลา ยี่สิบสามห้าหก นะครับผมอีกสี่นาทีนะครับ นี่นะครับผมอีกสี่นาทีใจจดใจจ่อแล้วนะครับ น่าอีกสี่นาทีนั่นเองนะครับน่าใกล้มาทุกขณะแล้วนะครับผมเราจะได้ฉลองกัน นะครับ ในปีใหม่ไทยเรานะฮะพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นั่นเองนะครับ ในขณะนี้เวลา ยี่สิบสามห้าเจ็ด นะครับผม ยี่สิบสามห้าเจ็ด นะครับ นี่ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาฉลองกันนะครับ วันนี้วันพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะจะต้อนรับ ปีใหม่นะครับผมก็วันพฤหัสบดีที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบเก้า นั่นเองนะครับผม นะฮะขณะนี้เวลา ยี่สิบสามห้าเจ็ด นะครับ เหลือ สาม นาทีนะครับ ตรงไหมตรงไหมสามนาทีนะตรงอยู่แล้วนะครับผม ขณะนี้เหลือเวลา สอง นาทีนะครับ ครับขณะนี้เหลือเวลา สอง นาทีนะครับ กับ repeater จังหวัดหนองคาย นะครับบนความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หกหกสองห้า เมกะเฮิรตซ์ duplex ลบหกร้อย ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามห้าแปด นะครับผมเรามาเคาน์ดาวน์ด้วยกันนะครับผมเหลืออีก สอง นาทีนะครับเรามาเคาน์ดาวน์ด้วยกันบนความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หกหกสองห้า เมกะเฮิรตซ์ duplex ลบหกร้อยนะครับแอดมินผู้ใจดี Hotel Sierra Four Oscar Whiskey Alpha นั่นเองนะครับผู้ดูแล สถานี repeater จังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับ นะขณะนี้เวลา ยี่สิบสามห้าแปด ใกล้นะครับเหลือสองนาทีเท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็แล้วเพื่อนสมาชิกเตรียมความพร้อมไว้นะครับ ขณะนี้ถ่ายทอดสดนะครับตอนนี้ ยี่สิบสามห้าเก้า แล้วนะครับผม ในอีกหนึ่งนาทีนะครับอึดใจเดียวนะครับเราก็มา Happy New Year กันนะครับผมขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ผม Hotel Sierra Golf Hotel Delta อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี คิว อา ยู เจ็ดสิบสาม Standing by ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม Happy New Year สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผมผมโฮเทลสรัติกรโฮเทลเดลต้าอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ
Happy New Year! Happy New Year!